โอเคก็ขอ เอ้ยไอช้างเราทำไมวะเนี่ยก็วันนี้ก็อยู่กับผมฟรีโตนะครับผมกันเช่นเคยนะครับแต่วันนี้ครับทุกคนผมก็จะมาแปลงร่างเป็นตัวละครที่มีชื่อว่า Titan TV Man นะครับผม ก็ตัวนี้ผมก็มีน้องๆบางคนก็ขอมานะผมนะก็เป็นตัวละครจาก Skibidi Toilet นะครับผมนะทุกคนแล้วก็วันนี้นะทุกคนผมจะมาแถลงการเรื่องทุกคนเคยดูคลิปครอบครัวของพี่ไหมครับทุกคนนะคลิปครอบครัวของพี่นะครับมันจะเป็นคลิปแนวแบบว่าแอนิเมชันครับทุกคนนะแนว Skibidi Toilet ครับทุกคนนะแล้วก็ยังมีแบบอื่นๆอีกเยอะแยะเลยนะครับเดี๋ยวผมให้คนต่อขึ้นให้นะทุกคนนะก็เป็นคลิปที่แบบผมชอบทำมากครับทุกคนแต่ว่าผมมีปัญหาในการทำคลิปครอบครัวครับทุกคนก็คือผมไม่สามารถลงคลิปครอบครัวได้อยู่แล้วนะครับทุกคนนะซึ่งเป็นอะไรที่แบบว่าน่าเศร้าสำหรับผมมากๆครับทุกคนนะก็เหตุผลนะครับถ้าคนอยากรู้เหตุผลก็คือถ้าให้พูดตรงๆนะครับก็แบบว่าทีมงานของผมก็ยังไม่พร้อมที่จะทำแบบว่าอะไรอย่างนั้นนะครับทุกคนเพราะว่าแบบเหมือนอย่างแรกครับทุกคนนะการที่เราจะทำคลิปครอบครัวครับทุกคนนะหนึ่งนะครับทุกคนผมอาจจะเป็นคนเขียนบทเลยทุกคนแบบทุกคนเคยดูแบบพวกการ์ตูนไหมทุกคนคือนั่นแหละมันจะมีคนเขียนบทแบบเหมือนพวกวันพีซก็เขียนโดยอาจารย์โอดะอะไรเงี้ยทุกคนแต่ผมไม่ได้เปรียบเทียบตัวเองกับอาจารย์โอดะนะครับแต่แบบผมก็เป็นคนเขียนบทประมาณนั้นนะครับทุกคนนะพอเขียนบทเสร็จแล้วทุกคนนะก็ต้องให้ทีมงานนะทุกคนมานั่งสร้าง map พอนั่งสร้าง map เสร็จใช่ไหมทุกคนทีมงานของผมนะครับก็จะปั้นโมเดลครับทุกคนนะปั้นโมเดลแบบตัวอย่างเงี้ยทุกคนซึ่งเหมือนตัวเนี้ยทุกคนนะถ้าแบบคนมีฝีมือทุกคนอาจจะทำแบบใช้เวลา1วันในการทำนะทุกคนนะก็ทีมงานผมก็ตอนนี้ก็แบบก็ให้พูดตรงคือเขาก็ออกจากทีมงานพี่ไปแล้วผมนะทุกคนตอนนี้คือผมก็รับผิดชอบบางอย่างเองนะครับผมนะเลยแบบว่าอาจจะโมเดลอาจจะไม่ได้แบบว่าเหมือนที่ทุกคน brief แบบว่าลูซิเฟอร์มาหรือว่าเจ้ายูซี่จากMurder Drone อะไรเนี้ยครับทุกคนนะผมอาจจะทำไม่ทันนะครับเพราะว่าอาจจะใช้เวลาแบบว่าทำนานหน่อยครับทุกคนเพราะว่าทีมงานใหม่ของพี่ก็แบบค่อนข้างจะเป็นมือใหม่นะครับผมนะก็ให้โอกาสทีมงานพี่หน่อยนะครับทุกคนนะช่วงนี้ก็ดูคลิปช่วยแก้ไปก่อนนะครับทุกคนถ้าพี่มีทุนพอพี่ก็จะกลับมาทำคลิปครอบครัวนะครับทุกคนนะโอเคทุกคนก็วันนี้ทุกคนก็จะมาแปลงร่างเป็นเจ้า Titan TV Man นะครับผมนะถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูคลิปกันดีกว่าครับทุกคนกดไลค์แล้วไปดูกันเลยครับผม let's go
เอ้ยทุกคนวันนี้ตองก็อยู่ในเกมคนเดียวอีกแล้วนะเพราะว่าเพื่อนตองมันไปเล่นสงกรานต์ตอนนี้ก็แบบ
ใช่ครับทุกคนวันนี้เพื่อนๆผมแบบว่าหยุดสงกรานต์กันนะครับทุกคน
ตองอยู่แบบ ทำไมตองต้องหลงป่าตลอดเลยอะเพื่อนทุกคนตองมันหลงป่าอุ้ยทุกคนตรงนั้นมียีราฟด้วยอะอุ้ย
โอ้ยมียีราฟด้วยทุกคน
ยีราฟ ทุกคนตองอยากแบบอยากเลี้ยงยีราฟอะทำไงได้บ้างเนี่ย
ผมจะช่วยตอนยังไงดีทุกคนผมเป็น Titan TV Man แต่อย่างอื่นคือผมต้อง
ตองจะแบบไปหา ยีราฟแล้วกัน โอ้ยนี่มันเหมือนสวนสัตว์แบบ
fake name ก่อนทุกคนต้องแบบเปลี่ยนชื่อครับทุกคนนะ
นี่มันเป็นป่าป่าก็ต้องมีสัตว์อะนะใช่เป็นบ้าไปแล้
เดี๋ยวตองจะจับได้ทุกคนนี่ต้องเป็น Titan
วยีราฟ อุ้ยยีราฟที่เหมือนม้าเหรอ
TV Man
ก็ยีราฟอุ้ยทุกคนมันเยอะมากเลยอ่ะ ทุกคนต้องว่าแบบทำไมที่นี่มันมีแต่ยีราฟมันแบบไม่มีอย่างอื่นเลยเหรอ
เอ้ยทุกคนตรงนี้มียีราฟเยอะมากเลยครับทุกคน ตองอยากกินเนื้อยีราฟไหม <laughs> ตรงนี้มีหมู่บ้านด้วยคนเดี๋ยวผมจะนำพาตองไปที่หมู่บ้านดีกว่าดีไหม
ทุกคนหรือว่าตองแบบตัดไม้ก็ได้ นี่
ผมนำพาตองไปที่หมู่บ้านดีกว่า
ทำไมแบบโอ๊ยมีช้างด้วยต้องเห็นช้าง
จะใช้ปืน นี้ทุกคน
เอ้ยเฮ้ยทุกคนตองเป็นไรเนี่ยเฮ้ยทำไมตองลอยอ่ะทุกคนตองเป็นไรอ่ะตองลอยได้อ่ะ
นี่จะพาเธอไปที่หมู่บ้านไง
ทำไมลอยได้อย่างนี้ทุกคน
คนนี้ผมจะพาตองไป
เฮ้ยนี่มันเวทมนต์อะไรโอ้ยเฮ้ยทุกคน่เหมือนโอ้ยทำไมตองมาอยู่ที่หมู่บ้าน
นี texture อาจจะบั๊กเล็กน้อยแต่ผมต้องทำลายนี้ก่อนทุกคน
เฮ้ย เป็นไปได้ยังไง
ทำลายก่อนเอ้ยไม่ได้ตองต้องรีบเข้าบ้านเดี๋ยวมันจะทำร้ายตอง
ฮะ นี่มันคือแบบนักเวทมนต์เหรอ
ต้องเอามันออกไปทุกคนอันนี้มันเป็นตัวร้ายครับ
โอ้ย เฮ้ยเขาตีกันเฮ้ยเขาเป็นอะไรอ่ะนี่คุณเป็นอะไรกันครับ
ไม่มันไม่ตีกันมันจะตีตองอ่ะหนีไปไกลๆเลย
เอ้ยประตูเปิดเองเหรอ
มันจะทำร้ายตองครับไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ยคุณเอ็นบีที
ไป
คุณชาวบ้านคุณมาทำไมที่
นี่ Titan TV Man
นี่ครับ หนูไม่คุยครับเอ้ยอ้าวทุกคนต้องเป็นอะไรไปอีกแล้วเอ้า
ไป เฮ้ยทุกคนมัน
มันเกิดอะไรขึ้นกับตองเนี่ยตองโดนเวทมนต์เหรอหรือว่าที่นี่มันคือหมู่บ้านเวทมนต์อะทำไมชาวบ้านคุณครับนี่ทำไมหนูมาอยู่ที่นี่โอ้ยนี่มันเป็นเวทมนต์เป็น
มีอะไรมันมีอะไร ตายไปให้หมด เดี๋ยวนะ เหมือนจะมีตัวหนึ่งยังไม่ตายทุกคนผมเลยออกจากอันนี้ไม่ได้อ่ะ
เฮ้ยนี่มันคืออะไรอะตรงนี้มันเป็นเวทมนต์เป็นเส้นอะไรอะทุกคน
อ๋อนี่ไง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 
ตองไม่รู้มันคืออะไรอะแล้วถ้าตองเข้าไปเราจะเป็นอะไรไหมตองไม่ไปดีกว่า
นี่ ถ้ามันตายคือไอ้ตรงนี้มันจะไม่มี
อันนี้
เอ้ยตายสิ
โอ้โหทุกคนมีสมุดเวทมนต์สมุดอะไรเต็มไปหมดอะเฮ้ยลองเก็บมาแล้วตองจะทำยังไงบ้าง
มันไม่ตายว่ะทุกคน นี่ ทุกคนมันอึดมาก
มันคืออะไรอะทุกคนตองไม่รู้อะ
ผมต้องจัดการมันด้วยดาบ
เฮ้ยนี่มันแบบหมู่บ้านแห่งเวทมนต์เฮ้ยอันนี้เป็นกรอบอะไรทำไมต้องออกเอ้ยต้องออกไปไหนไม่ได้อะเหมือนต้องโดนขังไว้ที่นี่อะเฮ้ยทำไงได้บ้างอะ
อ๋อนี่ทุกคนเจอแล้ว ตายซะตายซะตายซะ
เอ้ ยนี่ โอ้ยทุกคนต้องได้ยินเสียงอะไรอะ
จะปลดล็อกไหมเอ้า มันยังไม่ปลดล็อกว่ะทุกคนทำไงดีอ่ะ
ทุกคนต้องได้ยินเสียงอะไร
มันน่าจะมีพ่อมดตัวร้ายอีกหนึ่งตัวนะครับเดี๋ยวผมต้องหามันก่อนอ่ะอ๋อนี่ไงนี่ไงหายแล้วครับทุกคน
เฮ้ยเราออกได้แล้ว ทุกคนเราออกได้แล้วคุณยีราฟช่วยพาหนูออกไปจากที่นี่ได้ไหมมันเป็นเมืองหมู่บ้านแห่งเวทมนต์อะไรก็ไม่รู้หนูไม่อยากอยู่ที่นี่อ่ะหนูจะขึ้นเขาไปกับยีราฟคุณ
<laughs> ให้ยีราฟช่วยซะแล้ว เอางี้คุณเดี๋ยวผมจะให้อุปกรณ์ขี่ยีราฟไปกับตองดีกว่าทุกคนนี่อุปกรณ์ขี่ยีราฟ
ยีราฟ ทุกคนนี่ยีราฟเต็มไปหมดเลยอะตรงแบบอยากแบบไปขี่ยีราฟอะไรอย่างเงี้ยทำไมถึงยีราฟถ้าต้องตีมันมันจะกัดตองไหมทุกคนเอ้ยอุ้ยมันหันหน้ามาดุดุนี่ยีราฟ
เฮ้ย บั๊กอีกแล้วทุกคนบั๊กอีกแล้ว นี่ทุกคนผมโยนไปแล้วนี่
นี่ยีราฟ
เข้าตัวแล้วเข้าตัวแล้ว
เฮ้ยทุกคนต้องมีอะไรโผล่ขึ้นมานี่มันที่ขี่ยีราฟเหรอต้องขี่เอ้ยต้องขี่ยีราฟยีราฟพาตองไปเดี๋ยวนี้ทุกคนตอนนี้
นี่มันบั๊กอะไรวะทุกคน ทุกคนนี่ตอนขี่ยีราฟไปไหนก็ไม่รู้ทุกคน
ต้องขี่ยีราฟทุกคนตรงนั้นมีแม่น้ำตองไม่ไปหรอกทุกคนยีราฟพาตองไปไหนตองไม่กลับไปที่หมู่บ้านนั้นยีราฟตองไม่ไปเฮ้ยยีราฟตองไม่ไปเหมือนโอ้ยยีราฟมันจะพาตองเข้าไปหมู่บ้านนั้นโอเคมันพามาหาเพื่อนๆมัน
ไอ้ยีราฟนี่มันน่ารักนะครับทุกคนดูดิหน้าตาแบบบ้องเบลเหลือเกิน
ยีราฟ โอ้ยเราอยากไปบนเขาตรงนั้นนะยีราฟช่วยพาตองวิ่งไปเร็วๆได้ไหมเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวผมแปลงหน้าเป็น Titan TV Man ดีกว่าทุกคนมันอาจจะตัวไม่ใหญ่นะครับแต่ว่าผมสามารถขยายขนาด
ยีราฟยีราฟ ยีราฟสามารถพูดกับตองได้ไหมอะ ตองไม่อยากอยู่ที่นี่เลยอะที่นี่มันคือที่ไหนอะตองไม่มีบ้านไม่มีอะไรอยู่อะ
เลื่อนขนาดได้ทุกคนลิ้นพันเฉยนี่ทุกคนตัวใหญ่ขึ้น ผมต้องมาเซตมุมมองให้มัน
ตองอยากมีบ้านสักหลังนึงอะยีราฟ
มองได้สูงกว่านี้
ตองไม่อยากขี่ยีราฟแล้วตองลงดีกว่าตองไปขี่อันนี้ตัวอะไรแรดเหรอนี่แรดเอ้ยตองขี่แรดอีกไปแรดพาตองไปเดี๋ยวนี้
ไหนตองอ่ะ ทุกคนมาหาตองไม่เจออ๋อนั่นไง
โอ้โหเดินช้ามากเฮ้ยทำไมต้องโดนตีทำไมต้องโดนตีนี่แรดตีตองเหรอนี่อย่าทำฉันเข้าใจไหม
เอ้ยตอง อย่าทำร้ายแรดเดี๋ยวแรดมันก็ผิดหรอกตอง
เฮ้ยอย่าทำฉันนี่นี่ โอ้ยโอ้ยอะไรอ่ะโอ้ยโอ้ยต้องเอาทุกคนต้องตายอ่ะ
เอ้า
อีแรดโอ้ยต้องมาอยู่ในน้ำทุกคนโอ้ยโอ้ยต้องจมน้ำต้องทำไงเนี่ยเฮ้ยนี่ต้องมาเกิดท่ามกลางเฮ้ยเฮ้ยยีราฟหมุนเฮ้ยนี่อะไรเมื่อกี้ทุกคนต้องโดนตีอะไรอุ้ยนี่มันคุณทีวีแมนทำไมโอ้ยคุณมาโผล่ที่นี่ได้ยังไงอันนี้มันไม่ใช่เมืองของคุณนะนี่มันไม่มีสกิบิดี้คุณทำไมทีวีแมนคุณมาได้ยังไงอ่ะเฮ้ยคุณอย่าเข้าใกล้ฉันนะคุณมาดีใช่ไหมอ่ะคุณทีวีแมน
ทุกคนผมต้องไปช่วยตองต้องไปช่วยตอง ฉันมาตามล่าดี
คุณทีวีแมนฉันมาตามล่าสกิบิดี้ที่นี่มันไม่มีสกิบิดี้คุณทีวีแมนถ้าโอ๊ยสกิบิดี้จบด้วยทุกคน นี่คุณทีวีแมนเข้ามาได้ยังไงอะคุณทีวีแมนคุณทีวีแมนขาหนูแบบหนูคุณใจดีกับหนูใช่ไหมหนูแบบอยากได้บ้านสักหลังนึงตอนนี้หนูไม่มีที่อยู่อะคุณเดี๋ยวมันก็ใกล้จะมืดแล้วด้วยอะ
เอาอยากได้บ้านเหรอ ได้ฉันให้บ้านเธอแล้วกัน
คุณตอนนี้หนูแบบไม่มีที่อยู่จริงๆนะคุณสามารถแบบให้บ้านหนูสักหลังนึงแล้วคุณก็มาอยู่เป็นเพื่อนหนูได้ไหมอะเฮ้ยทุกคนเหมือนเขากำลังสร้างบ้านให้เราเฮ้ย
เอานี้แล้วกันอะเอาเป็น lighthouse
หนูอยากบ้านแบบไม่ต้องหลังใหญ่โตมากก็ได้อะเอ้ยนี่มันตามคำขอเลยบ้านไม่ต้องหลังใหญ่โตเอ้ยแต่คุณน่าจะเข้าไม่ได้นะคุณตัวใหญ่กว่าบ้านมะเนี่ย
เออใช่แล้วฉันก็
ทุกคนลองจะไปสำรวจบ้านนะ
มาอยู่กับเธอได้ไงล่ะฉันตัวใหญ่กว่าเธออีก
นี่มันประตูปะอุ้ยทุกคนแล้วนี่มันมีเตียงให้หนูปะเนี่ยคุณทีวีแมนคุณมีเตียงให้หนูหรือเปล่าหนูขึ้นมาแล้วมันคุณต้องมีเตียงให้หนูด้วยไงไม่งั้นหนูจะนอนยังไงเนี่ยมันไม่มีเตียงอ่ะคุณทีวีแมนหนูขอนอนชั้นล่างแล้วกันหนูแบบไม่เรื่องมากหนูไม่อยากขึ้นไปสูงขนาดนั้นเพราะหนูกลัวความสูงอะคุณทีวีแมนหนูแบบขอเตียงสักอันนึงตั้งตรงนี้แล้วก็แบบมีอะไรดีเนาะเอาเป็นเตียงหนึ่งอันแล้วก็มีแบบเพชรให้หนูก็ได้อ่ะคุณทีวีแมน
อืม นี่ไงเตียง นี่เดี๋ยวฉันจะเสกของให้ <laughs>
เอาคุณทีวีแมนยังอยู่กับหนูปะเนี่ยเฮ้ยคุณเอาไปตั้งในบ้านสิไม่ได้ตั้งตรงนี้
เฮ้ยฉันตัวใหญ่จะเข้าบ้านยังไงวะเออ
โอ้ยคุณหนูต้องเอาไปตั้งเองเหรอเนี่ยแล้วนี่อันนี้มีอะไรในกล่องก็ไม่มีอะไรคุณนี่โต๊ะคราฟคือคุณจะให้หนูไปตั้งในบ้านเองใช่ไหมก็ได้แต่ว่าแบบของมันเต็มมากเลยตอนนี้คุณแล้วหนูอยากได้ที่ขุดหนูอยากได้ดาบด้วยอ่ะคุณไม่ให้หนูสักอย่างหนึ่งเลย
โอ้ย ได้ทำไมเธอขอเยอะซะเหลือเกินเนี่ยฉันสงสัยเหลือเกินอะ
แล้วหนูจะตีได้ยังไงเนี่ย ตอนนี้ของหนูมันเต็มตัวหนูต้องทิ้งไปให้หมดนี่หนูเก็บมา
นี่เอาไป อะ ให้เป็น netherite เลยทุกคน
ทำไมก็ไม่รู้อะเฮ้ยคุณให้ดาบนี่มันดาบเฮ้ยคุณทำไมคุณใจดีอย่างเงี้ยคุณต้องการอะไรจากหนูหรือเปล่าหนูไม่มีแบบอาหารให้คุณกินหนูไม่มีค่าตอบแทนให้คุณนะคุณหนูไม่มีเงินให้คุณด้วยคุณ
นี่อันนี้โหดโหดกว่าของเพชรอีกนะฉันจะบอกให้ ฉันไม่ต้องการอะไรจากเธอฉันก็แค่มาช่วยเธอเฉย
เฮ้ย นี่คุณทีวีแมนแรดมันมีลูกด้วยอ้าวคุณหายไปไหนแล้ว
ๆโอ้ยน่ารักนะเนี่ย
อ้าวคุณตัวใหญ่ขนาดนี้ทำไมหนูยังมองไม่เห็นนี่เวลาคุยกับคุณหนูต้องเงยหน้าขึ้นไปโอ้ my god เฮ้ย
อ่านตัวเล็กลงหน่อย
คุณเป็นไรเอ้ยคุณตัวเล็กลงนี่ทำไมคุณตัวเล็กลงได้เฮ้ยคุณทำอะไรกับมันเฮ้ยคุณเตะมันไปไกลขนาดนู้นเลยเหรอ
<laughs>
ทำไมคุณใจร้ายอย่างเงี้ยคุณเตะมันทำไมอ่ะ
เอ้า ก็มันทำร้ายเธอไงเมื่อกี้ฉันก็แค่ปกป้องเธอ
ลูก คุณรอหนูอยู่ตรงนี้หนูจะไปวางเตียงก่อนเพราะเดี๋ยวกลางคืนหนูไม่มีที่นอนโอเคไหม
ได้ฉันรอเธอตรงนี้แล้วกัน
เนี่ย หนูคิดว่าหนูแบบตรงนี้ละกันแบบ
<laughs> ดีแมนหัวเป็นไรทุกคน
ทำเลดีเอาตรงนี้หนูไม่ได้อยากได้เตียงสีเหลืองอ่ะคุณทำไมหนูวางไม่ได้เนี่ย
โว้ยโว้ยหัวหมุนหัวหมุนหัวหมุน
เฮ้ยเพราะอะไรอ่ะโอ้ยคุณทีวีแมนทำไมนี่ไงได้แหละ
ทำไมเอ่ย
ทิศมันไม่ดีเลยนี่โต๊ะคราฟอยู่หัวเตียงมาเลยคุณเข้าบ้านหนูไม่ได้บ้านหนูมันเล็กสำหรับคุณคุณออกมาเดี๋ยวนี้หนูไม่ได้ชอบสีเหลืองทำไมคุณให้เตียงหนูสีเหลืองเนี่ยเอาตกลงมาเลยเป็นไงล่ะ
มีปัญหาอะไร อ้าวก็ฉันอยากจะให้เนี่ยอ่ะเดี๋ยวฉันให้เป็นสีชมพูก็ได้ถ้าอยากได้สีชมพู
หนูอยากได้เตียงสีชมพูกับเตียงสีส้มเพราะว่าแฟนหนูเป็นสีส้มอ่ะหนูไว้นอนกับแฟนด้วยคุณหนูไว้นอนกับแฟนด้วยคุณต้องหาแบบนี่ไงขอบคุณเดี๋ยวหนูจะไปตีเตียงสีเหลืองทิ้งนะโอเคไหมหนูจะเอามาคืนคุณไว้ให้คุณนอนหน้าบ้านนะโอเคไหมคุณทีวีแมน
อ้าว
สีเหลืองนี้หนูจะให้คุณนอนหน้าบ้าน
อ้าว
อ้าวอะไรคุณทีวีแมนมัน มันทำไมในตรงนี้หนูจะนอนกับแฟนหนูได้เหรอทำไมนี่แล้วอันนี้เป็นสีชมพูของหนูกับแฟนนี่ไงโอ้ยน่ารักจังแต่ว่าแบบอยู่ทำเลไม่ค่อยดีเท่าไหร่นี่คุณเดี๋ยวหนูตั้งให้คุณคุณให้อะไรหนู
นี่ฉันจะให้นี้กับเธอ มันเป็นสัตว์เลี้ยง enchant
อันนี้เป็นอะไรอ่ะคุณทีแมนอ๋อโต๊ะ enchant เหรอคืออะไรอ่ะคุณทีแมนนี่หนูตั้งเตียงให้คุณตรงนี้โอเคไหมคุณนอนตรงนี้เลย
โอ้โหใจดีซะเหลือเกิน
แต่คุณน่าจะต้องต่อเตียงสัก10 อันนะเพราะคุณตัว oh my god ใหญ่มากเอ้ยคุณต่อจริงๆเหรอเนี่ย
<laughs>
ไม่ต่ออย่างนั้นแล้วคุณจะนอนยังไงคุณนอนแนวยาวนะคุณไม่ได้นอนแนวนอนอย่างนั้นอะฮะคุณนอนไม่ได้หรอกคุณทีแมนคุณทีแมนหนูอยาก
ฉันเป็นทีวีไม่ต้องนอน
ฉันเป็นทีวีไม่ต้องนอนอ้าว
<laughs>
อ๋อคุณจะบอกว่าคุณเป็นซูเปอร์ฮีโร่ใช่ไหมอะไรอย่างงี้
ใช่แล้ว
คุณหนูอยากแบบไปท่องโลกอ่ะคุณพาหนูบินเล่นได้ไหม
ได้สิฉันพา
คือแบบหนูอยากเป็นซูเปอร์แมนอะจริงๆไอดอลของหนูคือซูเปอร์แมนหนูอยากบินได้แบบซูเปอร์แมนเฮ้ยคุณอุ้มหนูแล้วคุณเอาหนูไว้วางขาคุณอะนะโอ๊ยน่าเกลียดมากคุณทีวีแมน
ใช่ฉันเหน็บเอา ฉันเหน็บเอาไว้วางกา
คุณทำไมคุณไม่พาหนูขี่คอเนี่ย oh my god ทุกคน
เดี๋ยวผมจะต้องถ้าเองวิ่งเร็วขึ้นทุกคน
เอา พามาแค่เนี้ยนะทำไมคุณพาหนูมาตรงนี้เองหนูโอ๊ยคุณทีวีแมนหนูไม่ได้อยากมาแค่ตรงนี้อ้าวคุณหายไปไหนทำไมหนูหาคุณไม่เจอคุณหายไปไหนแล้วเนี่ย
เอาบั๊กอีกแล้วเหรอ
คุณหายไปไหนคุณทีวีแมนงั้นแบบหนูอยากได้ชุดเพชรด้วยอะตอนนี้หนูไม่มีชุดใส่หนูร้อนอะ
เอาร้อน
เออร้อนแล้วใส่ชุดก็ร้อนกว่าเดิมนะคุณหนูเป็นไรเนี่ย
ร้อนซะแล้ว ถ้างั้นเอาชุดหนังไปแล้วกันอะ
คุณหนูอยากได้ชุดอะแค่นั้นเลยจริงๆหนูอยากได้ชุดด้วยโอเคนี่แล้ว
ชุดที่กากที่สุดไปเลยตองเอาธนูแม่ตองอ่ะให้ธนู
นี่ชุดมันไม่น่ารักอะชุดนี้หนูไม่ชอบอะ
เอาใส่ไปเถอะ
เฮ้ยหนูอยากได้ชุดหมีอะชุดหมีอะคุณเฮ้ย
ใส่ไปเลยเอ้ย
อะไรคุณพาหนูขึ้นลงเฮ้ยคุณพาหนูวิ่งวิ่งไปไหนเอาคุณนี่แม่หนูอยากได้ชุดหมีหนูไม่ชอบชุดนี้สีน้ำตาลอะไรก็ไม่รู้อยู่เหมือนแบบ
เอ้ยไม่อย่าเรื่องมากอย่าเรื่องมาก
นักโทษอ่ะคุณนี่แม่หนูอยากเป็นแบบหมีสุดน่ารักหนูไม่ได้อยากเป็นนักโทษที่มันชุดนักโทษชัดๆเลยอ่ะคุณนี่แม่
อย่าเรื่องมาก เดี๋ยวผมพาไปไว้กับเต่าเลยกัน
คุณพาขึ้นเขาคุณอย่าเพิ่งไปหนูอยากดูเต่าอ้าวโอเคเต่าตรงนี้ก็มีโอ้นี่มันเต่าต้วมเตี้ยมหนูจะขี่เต่าแล้วมันจะเป็นยังไงต่อถ้าหนูขี่เต่าเฮ้ยคุณเตะเต่าทำไมคุณนี่แม่ โอ้ยหนูจะไม่คุยกับคุณแล้วนี่หนูไปขี่เต่าตัวนี้แล้วกันคุณอย่า ไอ้คุณนี่แม่หนูจะฆ่าตัวตายเดี๋ยวนี้เลยถ้าคุณทำแบบเนี้ยนี่เฮ้ยคุณจะเตะหนูด้วยเหรอคุณทำอะไรกับหนูเนี่ยนี่ทุกคนเขาจะทำอะไรกับฉันเฮ้ยคุณอย่าเอ้ยเฮ้ยช้างหมุนเออช้างเต้นบีบอยเหรอต้องใส่เพลงให้มันด้วยแหละ แมมมอสเหรอไปเลยโอ้ยช้างวิ่งไวมาก
เฮ้ยช้างวิ่งเร็ว
คุณอยากขี่ช้างกับหนูหรือเปล่า
ได้อยากขี่อยากขี่
เฮ้ยคุณพาหนูไปไหนเนี่ยคุณจะทำอะไรหนูกับช้างอ่ะคุณไม่เอานะไอ้คุณจะทำอะไร
จะพากลับบ้านจะพากลับบ้าน
คุณพาหนูไปดีๆนะพาไปเที่ยวรอบโลกเลยรอบที่นี่รอบแมปอุ้ยที่นี่มันโลกโอ้ยกว้างเหมือนกันนะป่าแห่งนี้ที่เราหลงมาแต่ว่าเราไม่มีเพื่อนเราอยู่ป่าแห่งนี้กับสัตว์ทั้งหลายในนี่นี่คุณกำลังจะพาหนูไปไหนคุณพาหนูลงได้แล้วหนูชักจะเวียนหัวแล้วเนี่ย
ได้สิ ฉันพาไปเที่ยวไงใช่
คุณพาหนูไปเกาะเฮ้ย นี่เกาะนี้เกาะนี้แล้วมันทำไมถ้าคุณพาหนูมาเกาะที่นี่คุณต้องสร้างบ้านให้หนูอีกหลังนึงนะเข้าใจไหมคนนั้นมันตีกันอยู่ช้างมาตีกันเออแมมมอสช้างตัวอะไรตีกันอยู่
<laughs> ควายหรือเปล่า
โอ้ ยทำไมมันตีกันอ่ะมันหิวเหรอ
ฉันว่ามันติดบั๊กมากกว่านะ
มันหิว
เดี๋ยวฉันช่วยมันแล้วกันอ่ะนี่ฉันช่วยมันแล้ว
มันก็เลยตีกัน โอ้ยนี่มันตัวนิ่มเฮ้ยนี่มันตัวอะไรอะตัวนี้คุณทีวีแมนคุณรู้จักไหมอะเฮ้ยทำไมคุณชอบเตะสัตว์เล่นเนี่ยคุณเป็นอะไรเนี่ยคุณชอบรังแกสัตว์คุณเป็นแบบยอดมนุษย์นะทำไมคุณถึงชอบรังแกสัตว์เนี่ยนี่ไอ้ต้นไม้นี่ก็บังหน้าฉันอยู่ได้
มันเป็นพวก
คุณทำอะไรคุณกำลังทำอะไรกับสัตว์โอ้ยมันเป็นพวก Skibidi มันเป็น Skibidi ยังไงมันไม่ใช่โอ้ยคุณไอตัวนี้อ้าวคุณฉันโดนตี
<laughs> จะไม่ช่วยนะจะไม่ช่วยนะจะไม่ช่วยนะบอกฉันชอบทำร้ายสัตว์ <laughs>
ฉันโดนตีกลับ โอ้ย ทำไมมันร้ายจังไอ้นี่มันไอ้กระทิงหรือมันคืออะไรทำไมมันใจร้ายกับหนูแค่แบบไปหยอกมันเล่นคุณกำลังพาหนูไปไหนอีก
เออแล้วไปเที่ยวกันต่อไหม เดี๋ยวไปเที่ยวกันไปเที่ยวกัน
โอ้ยเขากำลังพาเราไปอีกโลกนึงไปอีกแมปนึงไปอีกเกาะนึงหรืออะไร
นี่มาเจอชาวนา
โอ้ยคุณหนูอยากคุยกับคุณชาวบ้าน
คุย
คุณลุงคนสวนคุณทำอะไรอยู่คะคุณลุงเฮ้ยคุณลุงคุณลุงทำไมไม่ตอบหนูคะคุณลุงเอ้ยนี่หนูก็ฟาดกับดาบนี้เลย
โอ้โห
คุณลุงเอ้ย
เฮ้ยตองไม่ตองใหญ่ไร
คุณลุงทำไมคุณไม่ตอบหนูอ่ะตายไปเลย
โอ้ยตายเลย
โอ้ยหนูล้อเล่นนะคุณลุงไว้อะไรให้หนูด้วยนะคะ
ล้อเล่นนี่ล้อเล่นนะตอน
เก็บศพคุณลุงไปก่อน นี่คุณทีวีแมนทำไมคุณแบบบังคับให้หนูเป็นคนใจคุณนี่มันจะมืดแล้วหนูไม่มีบ้านอยู่หนูต้องนอนหนูต้องหลับต้องนอนเอ้ยคุณเขาเตะ
โอ้ยทำไมเรื่องมากจังเลยเรื่องมากเนี่ยนี่เรื่องมากไม่ได้ไหม โอเคทุกคนถ้าจากคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมนะอยากผมช่วยใครแก้ใครเป็นตัวอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้ครับ
เอ้ย